กุ้งนึ่งน้ำจิ้มรสเด็ดของเราเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมากินด้วยกันค่ะ มามาจ้ะเพื่อนๆ กุ้งนึ่งน้ำจิ้มรสเด็ดของเราเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมากินด้วยกันค่ะ มามาจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยจ้า เสริมด้วยน้ำจิ้มสุกี้จ้ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ มาจ้า มากินกุ้งนึ่งกับน้ำจิ้มรสเด็ดจ้า เราทำเองนะคะ มาจ้าเพื่อนๆ มากินด้วยกันจ้า แซ่บๆ เลยจ้า มาจ้า
กินแล้วบ่
เอาเลย จัดการลุย
ว้าว จิ้มเลยนะแม่
เอาเลย ลุยเลย แซ่บ
น้ำจิ้มสุดยอดแล้ว
แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง
ผักให้โดไหม
ใช่
จิ้มไหมนะ
เอาเลย
น้ำจิ้มมันกลมกล่อมนี่ หวานนิดเปรี้ยวหน่อย
น้ำจิ้มเราตำเองค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง
กุ้งไหม ตลาดเราไปซื้อมาก่อนที่ตลาดเขาจะปิดบอก
ใช่ใช่
อันนี้ เราซื้อมาก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นะครับ
เราซื้อมาไว้ 2 อาทิตย์แล้วยังไม่ได้ทำค่ะ
ก็มัน
รอลูกกลับมาจากหอ รอ น้องซอกลับมา จากมหาลัยอะค่ะ
เผ็ดกำลังพอดีนะ พอดูเผ็ดจี๊ดจ๊าดมาก
บ้านเราไม่กินเผ็ดมากค่ะบ้านเรา แต่รับรองว่าแซ่บค่ะแซ่บ
กินแบบเมี่ยงกับเอา กุ้งมันจะหวานอยู่เนาะ ถึงเราสินอกแช่ไว้กันนะ ลองเอาแบบห่อไหม
เอาเด็ดๆให้พี่น้องเขาเบิ่งไปคำดิ กินอ้างพี่น้องนานแล้ว
เอาแบบ
เดี๋ยวพี่น้องหิวนำ
เอาแบบห่ อขึ้นอย่างเงี้ยนะ
เอาเลยจัดการเลยพ่อ กินเด็ดๆให้พี่น้องดูสักคำ
น้ำจิ้มแม่ประนอมน้ำจิ้มยังไง
น้ำจิ้มสุกี้เนาะ
โอ้ความใหญ่แต่ว่า
เอาเลย สุดยอดเลยพี่น้อง
กระดาษ
เดี๋ยวพอแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย ห่อแบบเมี่ยงอะนะบอกห่อแบบเมี่ยง เนี่ยแบบเนี้ยโอเคอ่ะ
คำใหญ่ๆก็ได้โอเคแล้ว พี่จะ